สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดุษฎี สิมมา เลขที่ 21 ห้อง 1/2 นะคะ จะมาพูดถึงคาเฟ่และร้านกาแฟในจังหวัดร้อยเอ็ดที่ฉันได้สร้างห้องขึ้นมาค่ะ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นคนที่เขามารีวิวร้านกาแฟในจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ตัวนี้จะเป็น ร้านอาขาร้อยเอ็ดค่ะ ตัวนี้เป็นกาแฟอาขา ค่ะ ค่ะ ตัวนี้เป็นวิดีโอนะคะก็ปิดค่ะ
ยืดร้านอะไร อาขา
ค่ะ ตัวนี้จะเป็นคาเฟ่ปลายนาคาเฟ่นะคะ อยู่ที่บ้านขอนแก่นค่ะ ตัวนี้จะเป็นแนวแบบ ร้านอาหารด้วย เป็นคาเฟ่ด้วยค่ะ ตัวนี้จะเป็นสกิปเปอร์นะคะ จังหวัดร้อยเอ็ด ตัวนี้จะเป็นออกแนวธรรมชาติค่ะ เป็นร้านกาแฟออกแนวธรรมชาติ แล้วก็พื้นที่กว้างค่ะ ตัวนี้เป็นฮิมคลองคาเฟ่ค่ะ ตอนกลางวันเขาจะเป็นคาเฟ่ เป็นกาแฟ เป็นพวกคาเฟ่ค่ะ ตอนกลางคืนจะเป็นร้านอาหารค่ะ แล้วก็ตอนคืนก็จะมีตลาดข้างในคาเฟ่นี้ด้วยค่ะ เป็นตลาดฮิมคลอง ของกรเดช ตัวนี้จะเป็น afternoon ค่ะ จะมีสวน เอา
โอเคจบเลย เขาจบเลย
<laughs> จบเลยเหรอคะ
เขา เขาจบนำเสนอหรือยัง พูดเลย
พูดเลยนะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ